MU-X Active พร้อมชุดแต่งเท่ๆ เป็นยังไงมาดูกันเลย สวัสดีครับ ผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับ วันนี้พามาดูรถสวยๆ อีกหนึ่งคัน MU-X 1.9 Active สีขาวมุกนะครับ ราคาก่อนตกแต่งนะครับอยู่ที่ 1,186,000 บาทครับ คันนี้จัดแต่งชุดเต็มสเกิร์ตรอบคัน Freeform V4 นะครับ ตัว Destroyer สีขาวมุกแบบนี้มีมาให้ดูแล้ว เราเคยรีวิวสีเทาเท่ๆไปแล้วนะครับ คันนี้มาดูสีขาวมุกในตัวเริ่มต้นกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ชิ้นด้านหน้า สเกิร์ตด้านหน้ามาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับ ตัวชิ้นล่างตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตล่าสุดนะที่ออกมา ก็มีหลาย ๆ แบรนด์แต่ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดของแบรนด์ Freeform ที่ออกมานะครับ มีตัวติดสติ๊กเกอร์ตัวอักษรฝากระโปรงตัวนูนมาแล้ว เพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบกระจังหน้าของวาซูม่านะครับที่มีขีดสีน้ำเงินสีแดงตรงนี้จะเสริมเข้าไป ตัวกระจังหน้าทั้งหมดเนี่ยตัวรุ่น Active เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับ มีตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็เสริมด้วยตัวไฟตัดหมอก LED ติดตั้งให้ครบๆเท่ๆ ส่วนใหญ่ไฟตัดหมอกลูกค้าติดตั้งก็แค่เอาให้มันเต็มนะ ไม่ค่อยได้มีใครเปิดใช้กันเท่าไหร่ แต่ว่ามีก็เท่ดีแค่นั้นเองนะครับตัว Active มี 2 สีนะครับ บรอนซ์เงินกับขาวมุก จะบรอนซ์เงินแต่งแบบนี้ก็จัดให้ได้นะครับ ตัวล้อแม็กลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก 18 นิ้วของ D-Max นะครับ ตัว X Series นะ มันจะมี 2 แบบนะครับ สีดำจะมีดำเงากับดำด้าน ถ้าเป็นดำเงาเนี่ยจะเป็นของตัว X Series ดำด้านจะเป็นของตัว V Cross นะ คันนี้ก็ใส่เป็น 18 นิ้ว พร้อมกับยางเดิม Bridgestone Dueler นะครับ 265 60 18 นิ้ว อย่างที่บอกตัวนี้ชุดสเกิร์ตเป็นเซตเต็มนะครับ ก็จะมีตัวคิ้วล้อ เป็นคิ้วล้อเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นของทางแบรนด์ Freeform เลยมาในชุด กระจกข้างเป็นกระจกข้างเดิมๆนะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นกระจกไฟเลี้ยวพับไฟฟ้า กระจกข้างนั้นเป็นกระจกสีวัสดุสีดำด้านแบบนี้ ติดตั้งไปแต่ว่าปรับองศาไฟฟ้าอยู่แล้วนะ ปรับพวกมุมมองอะไรพวกนี้เป็นไฟฟ้าแค่พับใช้มือพับแค่นั้นเองปึ๊บไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มด้านข้าง แต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนกระจกไฟเลี้ยวพับไฟฟ้า แล้วก็อุดรูแก้มไฟเลี้ยวก็ทำได้นะสำหรับรุ่น Active แต่ถ้าเน้นแบบว่าสวยๆ ทรงแบบนี้ก็สวยอยู่แล้ว จบอยู่แล้วนะครับ ในตัวชุดแต่งก็จะมีตัวครอบบันไดนะครับของ Freeform แล้วก็ตัวกาบประตูข้างแบบใหม่เป็นกาบประตูเล็กนะ จะเป็นแผ่นอะคริลิก แปะไปไม่ต้องนูนสำหรับคนที่ชอบแบบ clean ๆหน่อยแต่งให้มันดูมีสีในการตัด เพราะถ้าเป็นชุดเดิมเนี่ยเขาจะเป็นตัวกาบใหญ่ๆเลยแปะเสริมช่องตรงนี้ไป ตัวมือเปิดประตู เซ็ตข้อมือเบ้ามือเนี่ยเป็นของทางแบรนด์ Freeform เลยครับก็อยู่ในชุดจัดแต่งเป็นชุดเซ็ตเต็มแบบนี้ก็จัดให้ได้เลยโปรโมชั่นช่วงนี้อย่างที่บอกชุดแต่งรอบคันแบบนี้แถมให้ฟรีเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเลือกนะชุดแต่งหรือเอาส่วนลดเลือกกันได้ ด้านหลังก็เป็นคิ้วล้อเหมือนกันนะครับของ Freeform จัดสวยๆไปเลย ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับก็จะมีเสริมสปอยเลอร์ด้านบนก็อันนี้ของตัวแบรนด์ Freeform เหมือนกันนะครับ แล้วก็คาดเอวมีไฟ คาดเอวมีไฟตัวนี้เป็นคาดเอวไฟหรี่อย่างเดียวนะครับ มันจะมี 2 เวอร์ชันนะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน1 เวอร์ชัน2 อีกตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้ามันจะมีเป็นไฟเลี้ยวเข้ามาด้วย แต่แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน1เนี่ยมันจะดูลาบไปกับตัวฝาท้าย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน2 มันจะเพิ่มกล่องของตัวไฟขึ้นมา มันจะนูนออกมาอีกนิดนึง แล้วแต่ชอบกันนะครับ มีตัวกันรอยท้ายมาในเซตอยู่แล้วนะครับของ Freeform ก็แต่ละแบรนด์ก็จะมีความแตกต่างกันในส่วนของตรงกลางตรงนี้แหละ ตัวนี้เป็นของแบรนด์ Freeform ก็จะเป็นสีดำทั้งหมด มีเขียนว่า MU-X ตรงนี้ ชุดสเกิร์ตด้านล่างก็จะครอบขึ้นมาถึงด้านบนตรงนี้เลย มีคำว่า Redefine ตัดอยู่ตรงกลางพร้อมกับตัว เขาเรียกว่าชิ้นตัวสเกิร์ตตรงนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ ท่อเป็นจะเรียกว่าท่อก็ไม่เชิงนะ เป็นเหมือนแบบเป็นท่อหลอก เป็นสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนใบไม้นะครับ ด้านหลังจะไม่ได้มีเป็นไฟเลี้ยวนะ จะมีไฟเลี้ยวเฉพาะด้านหน้า แต่จะมีไฟที่ตรงคาดเอวแทนก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกถ้าจะมีไฟเลี้ยวก็คือจะเป็นคาดเอวมีไฟเวอร์ชัน2จะมีไฟเลี้ยวที่ตัวคาดเอวท้าย เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันคันนี้เน้นโทนดำดุนะครับสำหรับภายในของเจ้า MU-X Active คันนี้นะครับก็เน้นเป็นสีโทนดำแต่ว่าแอบความสปอร์ตด้วยตัวคลิปแดงของตัวเบาะหนังนะครับเบาะหนังลูกค้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะพร้อมกับสกรีนคำว่า Coolmax สีแดงอยู่ที่ตรงนี้เลยเป็นเหมือนตัวท็อปที่มีสกรีนแต่ตัวนี้เป็นหนัง Nappa นะครับก็เป็นเกรดกลางๆจะนุ่มหน่อยแล้วก็ดูสีสันดูเรียบๆเป็นวัสดุเดียวกับตัวที่เรา วางพักแขนตรงนี้ตัวแผงประตูข้างเราก็หุ้มให้ด้วยนะครับเรียบร้อยทั้ง3ตอนเลยภายในคันนี้เน้นเดิมๆมีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวพรม 6D พรมปั๊มขึ้นรูป 6D เป็นแบรนด์ Ultimate นะครับก็จะเป็นสีดำคลิปแดงแบบนี้เลย อย่างอื่นเดิมๆแทบไม่ได้มีอะไรเสริมเพิ่มเติมไปนะครับสำหรับคันนี้ ถ้าชอบแบบนี้ทักหาอิดได้เลยการใช้งานฟังก์ชันเดิมๆครบๆอยู่แล้วนะครับระบบช่วงล่างเหมือนตัวท็อปทั้งหมด ถ้าชอบแบบนี้หรือว่าใช่แบบนี้ทักหาอิดมีโปรโมชั่นดีๆรอให้ลูกค้าทุกๆท่านเสมอเลยครับก็เสร็จไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรีวิวรถ PPV ที่คุ้มค่าที่สุดในยุคนี้นะครับตัวเริ่มต้นราคาคุ้มๆตกแต่งเพิ่มก็สวยถ้าชอบแบบนี้โทรหาอิดได้เลย 0939079070 อิดรับเองทุกสายนะครับหรือว่าถ้าชอบติดตามทาง Facebook อิดอีซูซุพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับอิดเว้นวรรคอีซูซุได้เลยมาดูรถสวยๆรูปรถสวยๆเท่ๆหรือว่าทักข้อความมาสอบถามกันก็ได้หรือว่าจะสอบถามโดยตรงคลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างถ้าชอบแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube อิดด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำต่อไปสวัสดีครับ